เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 การประเมินของนางสาวดลนภาน้อยหวอยครูศูนย์การเรียนรู้ขอนำเสนอผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัวได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล DMIS ดังนี้ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้งพิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากรชื่อและเบอร์ติดต่อ ของหัวหน้ากศน.ตำบลลิงก์แฟนเพจกศน.ตำบลข้อมูลสาธารณูปโภคไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตจำนวนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆจำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ยต่อวันจำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบลเฉลี่ยต่อเดือนรูปภาพของครูกศน.ตำบลและคณะกรรมการกศน.ตำบลได้อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการศูนย์การเรียนรู้ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว มีการศึกษารวบรวมข้อมูลพื้นฐานจากการลงพื้นที่ ประชุมประชาคมหมู่บ้านในส่วนข้อมูลที่เกี่ยวข้องและนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และนำไปสู่การปฏิบัติตามที่กำหนด มีการประเมินผลสรุปผลและรายงานสรุปผลการดำเนินงานทั้งเอกสารและรายงานในระบบฐานข้อมูล DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด จำนวน 60 คนระดับประถมศึกษา 4 คนมัธยมศึกษาตอนต้น 27 คนมัธยมศึกษาตอนปลาย 29 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายด้วยการใช้แบบทดสอบ และสำรวจความพร้อมความต้องการในวิธีการจัดการเรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา มีปฏิทินการพบกลุ่มภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 และแจ้งให้นักศึกษาผ่านทาง Facebook Fanpage และกลุ่ม LINE โดยในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีนักศึกษาที่รับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการช่วยเหลือผู้เรียนที่รับผิดชอบ ด้วยกิจกรรมการเยี่ยมบ้านติดตามผู้เรียนทางกลุ่ม LINE Facebook โทรศัพท์มีบัญชีลงเวลามีการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีวิจัยในชั้นเรียน มีการตรวจรายงานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย 2 กิจกรรมต่อ 1 ภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบัน ย้อนหลังไป 4 ภาคเรียนโดยนับรหัสนักศึกษาที่ลงทะเบียน 4 ภาคเรียนขึ้นทะเบียน 11 คนคาดว่าจะจบ 3 คนคิดเป็นร้อยละ 27.27 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 50.48 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว มีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมินมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 41.26 และคาดว่าในภาคเรียนนี้จะมีร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว มีผู้เรียนการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จำนวน 5 กลุ่ม มีผู้เรียนทั้งหมดจำนวน 35 คน จำแนกได้ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียนจำนวน 1 กลุ่ม ได้แก่หลักสูตรวิชาการทำดอกไม้ประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่ จำนวน 35 ชั่วโมง มีผู้เรียนจำนวน 11 คน และรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 4 กลุ่ม มีผู้เรียนทั้งสิ้น 24 คน ได้แก่หลักสูตรวิชาการทำกระเป๋าผ้าอเนกประสงค์ จำนวน 6 ชั่วโมง เปิดที่หมู่ 1 และหมู่ 4 หลักสูตรวิชาการพับเหรียญโปรยทาน จำนวน 3 ชั่วโมง เปิดที่หมู่ 3 หลักสูตรวิชาการทำเคสยาดมจากไหมพรม จำนวน 6 ชั่วโมง เปิดที่หมู่ 2 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการทักษะชีวิตสู่ชุมชนเข้มแข็งสกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์มีผู้เรียนจำนวน 9 คนการพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการพัฒนาสังคมชุมชนเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์มีผู้เรียนจำนวน 4 คนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงศึกษาแหล่งเรียนรู้ สู่การพัฒนาต่อยอดที่ยั่งยืนสกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์มีผู้เรียนจำนวน 4 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการนำความรู้ไปใช้และมีการสรุปผลการดำเนินงานครบทุกกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ 1 กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชนเป้าหมาย 50 คน มีผู้รับบริการ 60 คน 2 บ้านหนังสือชุมชนหมู่ 3 และหมู่ 5 เป้าหมาย 100 คน มีผู้รับบริการ 240 คน 3 ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 4 อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย 5 คน มีผู้รับบริการ 5 คน รวมผลการดำเนินงานผู้รับบริการจำนวน 310 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายครูศูนย์การเรียนรู้ มีกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน ดังนี้ ครูศูนย์การเรียนรู้ มีกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน ดังนี้กิจกรรมคัดเลือกหนังสือเพื่อนำไปให้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมหนังสือดีมีให้อ่านบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 3 และบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 5 กิจกรรม DIY การทำพับผ้าคัพเค้กบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 3 และบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 5 กิจกรรมมอบสื่อวารสารบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 3 และบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 5 รวมทั้งสิ้น 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูศูนย์การเรียนรู้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยนาท กิจกรรมการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต. กิจกรรมหลักที่ 2ขับเคลื่อนหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียงดังนี้ 1. ประชุมคณะกรรมการระดับอำเภอเพื่อกำหนดการประชุมระดับตำบล 2. ดำเนินการประชุมวางแผนกับคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล ในการดำเนินกิจกรรมการมีส่วนร่วมทางการเมืองในการเลือกตั้งระดับพื้นที่ 3. ประชุมการร่วมคิด ร่วมวางแผน 4 ร่วมดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมการสร้างวิทยากรมืออาชีพขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยการบูรณาการแผนการสร้างพลเมืองคุณภาพ 5 ลงพื้นที่ร่วมนิเทศติดตามผลส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย ขับเคลื่อนหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียงการบูรณาการแผนการสร้างพลเมืองคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ครูศูนย์การเรียนรู้ได้ดำเนินการตามภารกิจงานที่ได้รับมอบหมาย 1. การสำรวจค้นหาติดตามเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout ของจังหวัดชัยนาท 2. โครงการวันที่ 2 เมษายน วันรักการอ่าน อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคนเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ 1 เมษายน 2568 สกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์นโยบายข้อ 2.2 อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคนสร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก 3. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนส่งเสริมการเรียนรู้ระบบแพลตฟอร์ม วัดสิงห์ Learner Out in Education เรียนได้ทุกที่ทุกเวลายกระดับการศึกษาสกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 วันที่ 15 สิงหาคม 2568 สกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนโยบายข้อ 2.1 เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime 4. โครงการเศรษฐกิจพอเพียงศึกษาแหล่งเรียนรู้สู่การพัฒนาต่อยอดที่ยั่งยืน สกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ณ วิทยาลัยชุมชนอุทัยธานี ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี นโยบายข้อ 5.4 การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 5. งานศูนย์ให้คำปรึกษาแนะแนว Advice Center แก่ผู้เรียนและกลุ่มเป้าหมายทุกประเภท ทุกช่วงวัยเพื่อให้เข้าถึงการเรียนรู้ดำเนินการให้คำแนะแนวตามสภาพจริง 6. การสำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือเพื่อลดอัตราการไม่รู้หนังสือของประชาชน วัย 15 ปีขึ้นไปให้เป็นไปตามตัวชี้วัดของ IND 7. กิจกรรมอ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกกับห้องสมุดประชาชน อำเภอวัดสิงห์ 8 โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในที่สอดคล้องกับบริบทและภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอก 9. การพัฒนาศักยภาพสกร.ระดับตำบลสู่ห้องเรียนคุณภาพผลงานตามแบบนิเทศงานพื้นฐานเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวน 10 รายการ 10 การพัฒนาศักยภาพสกร.ระดับตำบลสู่ห้องเรียนคุณภาพ ผลงานตามแบบนิเทศงานพื้นฐานเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 2 คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษาพื้นที่ค้นหาตนเองและสร้างเส้นทางอนาคตที่มั่นคงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1 เพื่อให้บริการแนะแนวและให้คำปรึกษาแก่ประชาชนทุกช่วงวัย ด้านการเรียนต่อการประกอบอาชีพและการพัฒนาตนเองอย่างเหมาะสม 2 เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถวางแผนชีวิตและพัฒนาตนเองตามศักยภาพ ความถนัดและความสนใจของตนเอง 3 เพื่อพัฒนาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวัดสิงห์ให้เป็นแหล่งข้อมูลและบริการแนะแนวที่มีคุณภาพ เข้าถึงง่ายและตอบสนองความต้องการของชุมชนในพื้นที่อำเภอวัดสิงห์ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายจำนวน 6 งานดังนี้ 1 งานศูนย์แนะแนวระดับอำเภอวัดสิงห์ 2 งานองค์กรนักศึกษา 3 งานส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยและส่งเสริมการเลือกตั้งตำบลหนองบัว 4 โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรม Lean to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอด 5 เข้าร่วมโครงการ Show and Share แบ่งปันความรู้จากห้องเรียนสู่เวที สู่วิถีการเรียนรู้ยุคใหม่วันที่ 30-31 กรกฎาคม 2568 ณ สุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ท จังหวัดชัยนาท 6 งานศูนย์แนะแนวระดับตำบลหนองบัว บัดนี้ขอจบการนำเสนอการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไปของนางสาวดลนภา น้อยหวอย ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ขอบคุณค่ะ